ใช่กุญแจ King of the Mountain อะ
เบิร์ด ผมได้เลยอ่ะไม่เห็นได้เลยมันขึ้นอะไรไม่รู้สีเขียว
ใช่มันขึ้นข้าง
สี่พันจะบอกแล้วผมได้เงินมาสี่พัน
ๆมันได้เงิน
ผมได้เงินมาสี่พันหรอ
อะไรประมาณเนี้ย ใช่
ทุบได้สี่พัน
ได้กุญแจ
ไม่ใช่สิไม่ใช่เงิน
ได้เงินมาสามร้อย
ที่ผมใส่ไปเอาเอาให้หมดเออเอาให้หมด
เฮ้ย นี่ไง
ได้โอเค
ได้อะไรอ่ะ
เอ้ยผมผมผมได้นี่
ฮะ คาถาคาถาไอ้ยที่ขูด
คืออะไรอ่ะ ที่ขุด
skin ที่ขูด
ข้าว ที่ขุดไง
โห ได้แฟชั่น <laughs> บอลลูนด้วย เฮ้ย กุญแจ Wither
เอ้ยผมผมได้มาไอ้สองอันเนี้ยคืออะไรอ่ะเนี่ยไอ้อันนี้กับอันเนี้ยหามาหน่อยฮัลโหล
อันไหนอะ ไหน อ๋อ กุญแจ กุญแจ กุญแจไว้เปิด
นี่กับนี้
ไว้เข้าดัน ผมก็ได้มา
เก็บไว้เออแล้วผมได้ได้ได้อันนี้ด้วยมันมันคือใบอะไรอ่ะ
มันคือบัตรเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตีบวก
เพิ่มห้าเปอร์เซ็นต์
เวลาตีบวกเปอร์เซ็นต์มันจะลดลงเรื่อย
เพิ่มใช้เลยไหม ใช้เลยไหม
ๆเอาไว้
อย่าเพิ่ง
เอาไปก่อน <laughs> เก็บไว้
นะ
เวลแรกๆยังไม่ค่อย
อันนี้อ่ะกล่องเนี้ยกล่องเนี้ยกล่องพิเศษเลย
เออเนี่ย
นี่ไง
นะนี่ปะ
เอาเลยพร้อม
Lord of เออ กดเลย
ได้เกลือ
เอ้ย เอ้ย ได้วายมา
เออ
แหละ ผมจะเปลี่ยนสายแล้ว
ได้เพชรเดี๋ยวไอ้นี่ทำอะไรได้อะ
อันนั้นเป็นหินตีบวก ไว้เพิ่มไอ้นี่ตีบวกอาวุธ ผมได้ที่
เออนี่ก็ขยะ
นะ เอ่อ อันนั้นของดีเอาไว้คราฟของได้ มันหายากนะ
เออของดี
ไอ้ดัตเมื่อกี้ เอาละผมมีสัก
นี่เหรอ
อ่า ผมมีอันนี้อันนึง ปึ๊บ
เอาได้ไหม
ได้ ticket อีกอันนึง คุณจะเล่นธนูใช่ไหม
ใช่ใช่ดู
ได้เลย ผมให้อันนี้กับคุณ
นะเฮ้ย
ผมให้อันนี้กับคุณ
เฮ้ยจริงดิ
เออ ผมมีคาถาแล้วผมจะเป็นนักเวท
เฮ้ย อ้าวอ้าวแบบนี้ก็พ้องกันเลยดินักเวทกับนักธนู
เออ นักเวทกับนักธนู
อ้าวจะผายว่าเบื่อเขาเถอะ
เออ มีแต่ทีมแนวหลัง
มันใช้ไม่ได้อะ
ฮะ
มันใช้ไม่ได้มันใช้ไม่ได้
กด กดลากเข้าไปใส่ในธนูเราอะปึ๊บ
เนี่ยฟุบ
เห็นไหมธนูเราเปลี่ยนเป็น
เออเรียบร้อย
skin อันนั้นละ